ตัวนี้นะคะเรา จะมาดูกันนะคะวันนี้ตัวนี้จะเป็นสกรูกันโคลงนะคะ สกรูกันโคลงของ Mazda Fighter นะคะใช้ Fighter Ford Ranger ได้นะคะ Magnum นะคะ ใช้ด้วยกันได้ Mazda Thunder ด้วยนะคะ แกะรีวิวเลยนะคะตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ น็อตสิบมิลนะคะ ตัวน็อตสิบมิล ความยาวค่ะเดี๋ยวเรามาดูความยาวนะคะ เผื่อสำหรับลูกค้าที่จะต้องการแปลงนะคะ แปลงอะไรนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามิลนะคะ ก็ถ้าเป็นเซนนะคะก็ สิบห้าเซนนะคะ ถ้าเป็นเซนติเมตร